พี่บอล
อะไรอะไรนะ
พี่บอลพี่บอลพี่บอล
เกิดอะไรขึ้น
เราถูกหวยถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบเลย
ไหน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 
เราถูกหวยเราถูกหวยถูกหวยนี่ไงดูเลยดูเลย
ไหน
เราจะรวยแล้ว
จริงด้วยนะ ว้าว เปิดทำไม
เราจะรวยแล้ว
นี่นี่นี่เอางี้เอางี้ ไปขึ้นเงินกันเลยไป
เออไปไปพี่ไปเลย เร็วเร็ว
นี่ เจอทางกลับบ้านด้วยเหรอ มึงหายหัวไปไหนมาโทรหาตั้งหลายสายมึงก็ไม่รับ
ก็คนมันช้อปปิ้งอยู่ รู้จักไหมคำว่าช้อปปิ้งอ่ะไม่มีเวลารับสายใครหรอก แล้วที่โทรจิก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 ฉันอยู่เนี่ยมีอะไร
โอนมาห้าแสนดิ
ฮะ ห้าแสน นี่แกจะเอาเงินไปทำอะไรตั้งห้าแสน
กูก็เอาไปลงทุนสิวะมึงจะถามอะไรเยอะแยะ ที่มึงไปซื้อของตั้งเยอะตั้งแยะกูยังไม่เคยว่าอะไรให้มึงเลย
เอ้า ที่กูซื้อของเนี่ยมันยังเป็นชิ้นเป็นอันแต่มึงอะเล่นเอาเงินไปเข้าบ่อน ไม่เคยเหลือติดตัวมาเลยสักวัน เอาไปเท่าไหร่ก็หมด
มันก็ความสุขของกูเปล่าวะ อีกอย่างนะเว้ย เงินเนี่ย มันก็ของกูด้วยไม่ใช่ของมึงคนเดียว
แต่กูเป็นคนไปซื้อนะ
แต่มันเป็นเงินของกู ถ้าไม่ใช่เงินของกูอ่ะมึงจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อฮะ เพราะฉะนั้น กูมีสิทธิ์ในเงินก้อนนี้ครึ่งหนึ่ง
กูไม่ให้ ที่ถูกหวยเนี่ย มันเป็นเพราะบุญของกูไม่ใช่บุญของมึง
มึงอยากลองดีเหรอ่ะกูขอมึงดีๆมึงไม่ให้เหรอหรือมึงอยากเจ็บตัว
ถ้ามึงแน่จริงมึงก็เอาสิเนี่ยเน้นๆเลยเอาสิเอา
กูบอกให้มึงโอนมา มึงไม่ให้ใช่ไหมโอนมาไง
ว้าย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 ปล่อยกูนะ
มึงจะลองดีไหมวะมึงอยากเจ็บตัวฮะ
ว้าย ปล่อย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 กูยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว ว้าย กูโอนให้มึงก็ได้ แต่มึงต้องยกบ้านหลังนี้ให้กู ถ้ามึงไม่ยกให้กูมึงอย่าหวังเลยว่ามึงจะได้เงิน
ก็ได้เว้ย ถ้ามึงเอาบ้านหลังเนี้ย กูก็จะเอารถไปด้วย
ก็เอาไปสิ รถคันละไม่กี่แสนกูไม่เสียดายหรอก
เร็วๆสิ
เฮ้ย ก็กูโอนอยู่เนี่ย มึงได้เงินแล้วอ่ะมึงก็ใส่หัวออกไปจากบ้านหลังนี้ซะแล้วมึงจำใส่หัวกะโหลกมึงไว้เลยนะ ว่ามึงไม่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้อีก ไป
กูไม่กลับมาหรอก
ว้าย ว้าย หัวแห่งซวยไอ้
พี่นาครับ พอดีผมจะออกไปวันเกิดเพื่อนนะแต่ว่า เงินในบัญชีผมไม่มีสักบาทเลยอะผมขอเงินหน่อยได้ไหมครับ อ่า
ได้สิคะเดี๋ยวพี่โอนให้นะ
ขอบคุณครับพี่นานี่ ทั้งสวยทั้งใจดีเลยนะครับ ผมรักพี่ที่สุดเลย
พี่โอนไว้ให้แล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
เออ ว่าแต่ งานเลี้ยงที่ไปเนี่ยมีผู้หญิงไหมอ่ะถ้าเกิดมีเนี่ยพี่ไม่ให้ไปหรอกนะเพราะว่าพี่อ่ะห่วงน้องแมนของพี่
ไม่มีหรอกครับมีแต่แก๊งผู้ชายทั้งนั้นเลยพี่นาไว้ใจได้เลยนะครับ
ค่ะ รีบกลับมานะ
ครับงั้นผมไปก่อนนะครับ
ขับรถดีๆนะคะ
กูไม่เห็นแกเงินเนี่ยไม่อยู่หรอกบ้านเนี้ย คนเลยหน้าอย่างกับปลาดุกสำลักน้ำ แต่ได้เงินมาแล้วไปหาน้องเจนคนสวยดีกว่า
มันช่วยอะไรของกูวะ หมดตุดเลยกู ใครโทรมาวะ น้องหนูนา ว่าไงจ้าน้องหนูนา
พี่ม่อนคะ ฉันอาบน้ำขัดผิวรอพี่แล้วเมื่อไหร่พี่จะกลับมาคะ
อาบน้ำรอเลยเหรอจ๊ะ ได้จ้ะพี่ไปเดี๋ยวนี้แหละ อืมอืมอืมหนูนา หนูนาจ๋าพี่มาแล้วจ้ะ
ถึงจังเลย
อืม อืม คิดถึงพี่ไหมจ๊ะ
มาถึงที่สุดเลยค่ะ
มามาเรามาจุกรูกันดีกว่า
เออ แต่ก่อนสิคะพี่ นี่พี่มาหาหนูทั้งทีเนี่ยไม่คิดจะหาของขวัญอะไรให้หนูเลยเหรอคะ อย่างเช่น สร้อยคอที่เรืองแสงอยู่ที่คอพี่นี่ก็ สวยดีนะคะ
เส้นนี้เหรอจ๊ะ นี่จ้ะ เอาไปเลย มามา
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ นี่พี่ให้หนูแค่เส้นเดียวเหรอคะ นี่พี่รักหนูจริงหรือเปล่าเนี่ย
รักสิจ๊ะอืม นี่จ้ะเอาไปเลยจ้ะพี่ให้หมดเลยนะ
งั้น มาจุกรูกันดีกว่าค่ะ
แมน ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร พามันเข้ามาทำไม
เขาก็เป็นเมียสุดที่รักของผมไงล่ะครับพี่
เมีย หมายความว่าไงแมน
สวัสดีค่ะพี่นา ขอบคุณพี่นามากเลยนะคะ ตลอดเวลาที่พี่เลี้ยงดูผัวฉันน่ะ
แมน พาอีหน้าปลวกเนี่ยออกไปจากบ้านพี่เดี๋ยวนี้ ก่อนที่พี่จะหมดความอดทน จะตบคนตายคามือเนี่ย
บ้านพี่งั้นเหรอครับ ผมว่าพี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า เสร็จกู
ไอ้ชั่วไอ้สารเลวแกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงฮะ ฉันให้แกทุกอย่างแกอยากได้อะไรฉันก็ให้แก นี่คือสิ่งที่แกตอบแทนฉันเหรอฮะโอ๊ย
โอ๊ย พี่หยุดพามได้แล้ว รู้แล้วก็ออกไปดิ จะมายืนโง่อยู่ทำไม
ไปสิคะพี่นา เขาไล่แล้วยังไม่ไปอีก ยังหน้าด้านอยู่ต่อนะคะ
มึงอ่ะดิน่ารัก
ออกไป
โอ๊ยปล่อยนะปล่อยกู
ไอ้
ไป ไอ้แม่
แค่นี้ก็เรียบร้อยที่รัก
บ้านใหญ่จังเลยนะคะ
โถ่ย เสีย นูนา นี่มันอะไรกันอะ
ก็เสียเขารวยกว่าพี่อ่ะ ฉันก็ต้องอยู่กับเสียสิ จะอยู่กับพี่ให้โง่ทำไมล่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เอาสร้อยทองให้ฉันอ่ะ นี่ ฉันเพิ่งได้โทรศัพท์มาใหม่เลย
เฮ้ย จัดการมันดิ
เสียครับ เสีย
กูให้เวลามันถึงเที่ยงคืน ถ้าเกิดว่ามึงหาเงินมาให้กูไม่ได้แล้วก็ กูจะเอามึง
ครับเสีย ผมจะรีบหามาให้เสียเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมหามาให้เสียแน่นอนครับเสีย
เฮ้ยไป
อ๋อ เอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อย่างน้อยก็เหลือรถคันหนึ่งเว้ย
ไม่คิดเลย ชีวิตกูต้องมาตกต่ำอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ยบ้านจะอยู่ก็ยังไม่มีเลย
ทำไมชีวิตกูต้องตกต่ำอย่างนี้ด้วยวะ ไม่รู้ป่านนี้ไอ้นามันจะเป็นยังไง มันคงจะเสพสุขกับกองเงินกองทองที่มันมีอยู่ แต่ดูสภาพกูดิ นั่นมันไอ้นานี่หว่า ใช่เปล่าวะ ฮันแน่ฮันแน่ ก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็อีนานี่เอง ดูสภาพสิ เป็นไงมาไงถึงได้ตกอยู่สภาพแบบเนี้ย
อืม ว่าแต่คนอื่น ไม่ดูสารลูกมึงเลยนะ มึงก็ไม่ต่างจากกูหรอวะ <laughs> นี่มึงคงติดพนันงอมแงม จนหมดตัวสินะ <laughs>
แล้วมึงอ่ะ มึงก็ไม่ต่างจากกูหรอก อืม ถ้าระดับอีนานะ คงหนีไม่พ้นเรื่องผู้ชายหรอก สงสัยโดนผู้ชายหลอกจนหมดตัวเลยสิท่า
มึงไม่ต้องมายุ่งเรื่องของกู
แหม ว่านิดว่าหน่อยไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ ไหนๆเราก็ตกอยู่สภาพเดียวกันละ เรามาอยู่ด้วยกันเลยดีไหม อ้าวอ้าวแล้วนี่จะไปไหนอะรอกูด้วยสิ
มึงก็มีเดินมาสิมึงไม่มีขาหรือไง